ไม่ต้องรีบนะครับ ล้นมาแล้วก็กดลงไปนะครับ เหมือนเดิมนะครับ เราจะตรงข้ามกันนะครับ อยู่นี่นะครับ เป็นตรงนี้นะครับ นี่ครับ N ครับ N จุดที่สองนะครับ เรามาขึ้นนี่นะครับ ก็มาตรงกันเนี่ย คู่นี้กับคู่นี้นะครับผม หมุนขวานะครับ ทำเหมือนเดิมครับ เหมือนกับชุดแรกนะครับ